มาแล้วครับดิวิชั่น1เจอดิวิชั่น1ผมก็มาในรูปแบบของ 4-2-2-2 นะครับกับหลุยส์โซเลสหน้าเป้าตัวใหม่ บอกเลยตัวเนี้ยเก่งเกินความคาดหมายผมมากเลยเว้ยทุกคน ผมไม่คิดเลยว่าเขาเนี่ยจะเป็นหนึ่งใน striker ที่ผมเฝ้ารอคอยมาอย่างช้านานนะ ก็ใครมีอยู่มั่งครับ ก็เล่นเป็นยังไงมั่งมาแชร์ความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะ ส่วนตัวผมชอบมาก จบคมเตะแรงนะครับ แล้วก็มีความแข็งแกร่งนะจ๊ะ โอเค ไม่มีอะไรปรับแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมไป
ก่อนจะไปดูคลิปกัน ใครที่อยากเติม eFootball ผมขอแนะนำเติ้ลเลวัตบัวหลวง ปลอดภัยผมก็ใช้อยู่ ใครที่สนใจกดหน้าโปรไฟล์ได้เลย
มาครับ ทีมตรงข้ามเคลียร์ก่อนนะ
Por ver a estos dos grandes equipos en el campo de juego.
โอเค
Así que esperemos que hoy
อย่าลืมนะทุกคนทุกครั้งนะที่เราเป็นฝ่ายตั้งรับนะ ก็พยายามป้องกันทีเด็ดลูกเขี่ยเขาด้วยนะ ก็เดาๆเอาละกันนะว่าเขาจะออกข้างหรือเขาจะจ่ายแทงมาเลยนะ หรือบางคนก็มีแบบชิปข้ามมาดื้อๆเลยก็มีนะ ก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับ เปิดชัวร์เอ้าปาดโอเค เซฟได้ครับ
Quiera.
ชไมเคิลผมยังเหนียว <laughs> เคลียร์ทิ้งไป โอเค
Lejos del área.
ขึ้นหน้าครับ double touch หลบหนึ่งสวย ไปน้อง กระชากหนี
De un arco al otro.
กระชากหนีอีกที นึง
No dan tregua.
รอครับ เราจะแทงข้างล่างนะ ตบมาสวยเมสซี่ เรียบร้อยครับ1-0ในนาทีที่8ฮะ MSR เมสซี่ซัวเรสรูมานิเค <laughs> นิว3ประสานครับ new gen นะ ตัวนี้
La capacidad de este futbolista es
เหมือนเดิมครับ ระวังทีเด็ดลูกเคลียร์นะ ด้านข้าง
admirable.
โยนข้าม หัวมีหมดนะทุกคน
Juega con una concentración absoluta desde el primer segundo hasta el último.
ก็ระวังกันไว้ ด้วยนะครับผม
Sorprendió a todos
<coughs>
con este gol desde el arranque.
ปตากุต้า
Impresionante la forma en que terminó empujando la pelota,
เหมือนว่าฝั่งนี้เขาจะเน้นบุกจากริม
aprovechando ese error.
เส้นนะ
Estupenda reacción para buscar ese rebote.
โอเค
Estuvo atento
เอาขึ้นหน้าไป ก่อน
y no se desatendió de la jugada.
แล้วก็ตอนเล่นพยายามสังเกตด้วยนะครับว่าคู่ต่อสู้ เนี่ยเขาไปเน้นด้านไหนเป็นหลักนะเหมือนเกม
Con un comienzo así puede pasar cualquier cosa.
นี้เท่าที่ผม
Salieron del vestuario con hambre de gol y pudieron plasmarlo en el arco de enfrente.
สังเกตดูนะเขา ก็จะออกด้านข้างซะบ่อยนะครับ เนี่ยเห็น ไหมเอาละตบบอลไปตบบอลมาจะส่งมาให้แบบ ริมเส้นแล้วไม่ซาร่าก็ฮาคิมี่นะ
Abre la defensa con un pase entre líneas.
แล้วเขาก็จะ
Mohamed Salah, cabecea, puede ser.
อย่างนี้ ไงโอเคไม่ตรงกรอบเขาชอบทำอย่างนี้นะ
Fue un buen intento, pero no alcanzó.
คนนี้ก็ คือชิปบอลมานะครับ
Y
ทีนี้พอเรารู้ว่าเขาเล่นยังไง แล้วก็ระวังรูปแบบการเล่นของเขาแบบนั้นมากขึ้นนะ เห็นไหมสังเกตได้ว่าเขาจะออกด้านข้าง แล้วเขาก็จะหลุดเดี๋ยวขอยิงก่อน เรียบร้อยครับผมโหเร็วเกินไปสิต่อเลยนะครับ หลังจากที่เรารู้ว่าเขาเล่นยังไงแล้ว เราก็ต้องระวังแบบนั้นมากขึ้นนะ เหมือนเกมนี้ก็เขาจะออกด้านข้างบ่อยเห็นไหม ตรงซาร่ามันก็ฮาคิมี่อะไรเงี้ยเขาจะบุกจากด้านข้างริมเส้นบ่อยนะครับ แล้วเขาก็จะตัด มาจ่ายบอล
Esto es lo que pasa cuando le hace espacios a jugadores con estas condiciones.
หรือตัดมาชิปบอล นะ พอเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็ระวังการเล่นแบบ นั้นมากขึ้นนะครับ
Lo dejaron solo, nadie le salió el cruce.
ก็เทคนิคนี้สามารถใช้ได้กับทุกเกมเลยนะครับ
Eso es un desajuste imperdonable.
ก็คือการ
Este muchacho viene inspirado, viene derecho al gol.
สังเกตคู่ ต่อสู้นะว่า รูปแบบการเล่น เป็นยังไงเนี่ยเห็นไหม
Segundo gol en su cuenta personal.
ซาร่าได้บอลปุ๊บจะชิปอย่างเดียวเลยนะฮะ โอเคตักได้ครับ
Estiraron la diferencia a 2 goles.
เรียบร้อยล่าง โล่งเต็มหลอด
Es el momento ideal para apretar y forzar errores.
โซเลสโอ้โห <laughs> ลูกพี่
Si juegan con inteligencia, pueden sentenciar el partido.
อ๋อ โมเมดซาร่า
Mohamed Salah. Odegaard.
โมเมด คิมี่มาเปิดเอ้ยไม่เปิดว่ะโอเค เขาปาดมานะ
Ahí está el arquero.
เกือบไปครับ
Isaac.
เปิดมุมฝ่ายตรงข้ามครับแจ็ควิลแชร์ เปิดโค้งมาตูลามโอ้ย โอ้ยดีนะชไมเคิลผมตึงอยู่นะเกมนี้
Soberbio, pero lo del arquero es para aplaudir de pie.
ทำไมชไมเคิล เราแบบตึง แปลกๆนั่น เอาอย่าซ้ำนะ โอเค เฮ้ยทันปะเนี่ยโอเคทันครับ
Uy, ¿qué hizo?
เอ้า
¿Dónde la perdió?
ลืมครับนึกว่ามี double touch แหม่มันก็มีหลงลืมตัวกันบ้างนะชอบเล่นตัวมี double touch ไงกะจะ double touch หลบสักหน่อยเมื่อกี้
Messi.
เอ้ยบนโล่ง
Suárez que se va a adelantar.
โอ้โหไม่เงยปาดติด ถ้าปาดไม่ติดนี่น่าจะหลุด นะฮะ
Beckenbauer comete una falta innecesaria.
บน หยอดมาลามตบมาเลียวเนลเมสซี่ปั่นติด
Linda pelota, qué bien lo vio.
ซาร่ายังไงครับ
La juega hacia adelante.
ยกมามูเชล่าเขี่ยทิ้งไปก่อน
La recupera rápido.
เคสวย
Así es como se tiene que hacer.
เปโร
Busca habilitar, a ver si lo aprovechan.
เล่นไว้ครับ โซเลสทำชิงวิ่งแล้วเรียบร้อยฮะ
Toca y toca el equipo.
หลุยซัวเรสหลอดม่วงพุ่งๆโอ้โหสัตว์เต็มเสาเลยคุณดู
¡Qué bárbaro! Ahí está el gol.
โอ้โน โอ้พี่โซเลสผมกะแบบ ยิงเต็มตีนเลยอ่ะเมื่อกี้กะแบบใส่แบบแอคเลยอ่ะกะแอคคนดูเลยอ่ะแบบว่าโชว์ความคมอะไรเงี้ย แม่งไม่เข้าไอ้ จบเลยที่อวยกันมาตอนจัดทีมนะ
Intenta un pase al vacío.
แต่เขาเก่งจริงทุกคนเขาเก่งจริงไปเปิดกันได้นะแพ็คเนี้ยผมว่าตัวเก่งไงจะเป็นเมสซี่กับซัวเรสนะครับส่วนเนย์ม่าร์นี่จะเฉยๆมากนะ ก็มีดีแค่ความเร็วนะ speed ตรง speed ต้นแล้วก็จบคมขึ้นจ่ายบอลดีนะครับ ก็มีปีกหลายตัวนะที่เก่งนะครับก็ไม่ต้องเปิดหรอกถ้าได้2ตัวแล้วอะซัวเรสเนย์ม่าเอ้ยซัวเรสเมสซี่ได้คือจบเลยบอกให้นะครับนี่ ผมก็ไม่ได้เปิดต่อนะเพราะว่าคุ้มแล้วนะครับ จริงๆนะคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
Segundo tiempo.
เก็บตังค์ไว้เปิดริคาโดกาก้าดีกว่า
Cuanto antes y sus ventajas.
มาลุยกันครึ่งสองต่อครับ
Marcador es 2-0
มาทีเด็ดลูกเขียนแล้วมั่งปาดไปกุลิต
En la segunda parte.
ถึงสวย
Para los rezagados, no se preocupen.
วน ตบ
Esto recién reanuda.
ซัวเรสตบ
No se perdieron nada.
one touch เออไม่ใช่ one touch ที่ first time shot เคลียร์กับหลัง
Izquierda.
เอ็ดคอสซิ่งโอ้ย เอ็ดคอสซิ่งคาร์ลอส คาร์ลอสนี่ชอบมากเลย ใช้นี่คือตัวหลักยาวๆนะครับคาร์ลอสผม
Ante ese remate que iba
คาร์ลอสเลเวอร์ bro ติด ชิบหายแล้วอีซักโอ้โหแล้วมันยิงแบบไม่จับเลย โอ้แล้วประเด็นคือแม่งคมเนี่ยนะแม่งยิงแบบไม่จับแบบหนีมือเลยอ่ะอย่างตึงไอ้เหี้ย <laughs> ยอมเก่งตัวนี้ แม่
Verdaderamente increíble.
มีใครยังใช้อยู่ไหมครับผมอีซักนะ ช่วงหนึ่งนี่เป็นที่พูด
Maravilloso comienzo de este segundo tiempo.
ถึงมากเลยตัวนี้ แต่ตอนนี้ก็กระแสก็ซาซาไปแล้วครับ
Amigos y amigas del fútbol, se nos viene un gran partido.
ไหนทุกคนมีใคร ยังจำนักเตะ เก่งๆที่หลายๆคนลืมไปแล้วได้มั่งฮะ
Un inicio de segundo tiempo fantástico.
เอา ก็ไม่ว่าจะเป็น
Impresionante. La puso en un lugar inalcanzable.
โอซิเมนนะครับ ชิ ลูนี่ยังมีคนเล่นอยู่ไหมชิลู meta เปิดโห
Creo que acá no se le puede adjudicar ninguna responsabilidad al arquero.
ม่งช่วงนึงอะ
La colocación de ese remate fue perfecta.
ตัวเก่งเยอะนะ แต่หลายๆคนก็ พูดถึงกันแค่ ช่วงแรกแล้วก็ห่างหายกันไปแล้วครับช่วงนี้
Solo hay un gol de diferencia.
El objetivo era marcar rápido en la segunda etapa y lo consiguieron.
โอเคสวย เป้ โชว์คล่องหน่อย โชว์คล่อง
Es el momento justo de ir a buscar el empate.
กูไม่ไปครับโชว์คล่องครับ ดึงครับ แอคครับเอาไปครับ
No se la pueden sacar.
ไปเองครับ ดึงหลอกอีกทีนึงครับ โชว์ครับ โอ้โอ้เอ้ย ได้อยู่ โอ้โห แม่ง เอ้ย
Es un pase que rompe la defensa.
แม่งอย่างตึงนะเมื่อกี้ถ้าพลาก เดี่ยวไปยิงได้นะได้ไฮ
Lo cortan justo.
ไลท์เลยอะ
Si superaba el marcador, quedaba solo en el área.
แม่งซอย ขาแบบยิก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 อะเป้ผมอะแม่งตึงเหี้ย
Atención que ya le pegó.
เอา ไป เอาขึ้นหน้าไปก่อน
Tienen que seguir atacando
ออกห่างระยะอันตราย
de esa forma.
Hay que arriesgar un poco más. Es el momento.
ทำชิงครับ
Así es, Rodo.
ปาดมา เคสวย เมสซี่ โชว์แข็ง หลังแข็ง วน บิด curler โอ้โห
Messi, Messi, Messi.
เรียบร้อยครับ 3-1 ฮะท่านผู้ชม เมสซี่บิด curler สุดตึงเลยครับผมแม่ เก่งเกินตัวนี้
Verdaderamente increíble.
ส่วนใครอยากได้ แนวทางการอัพเมสซี่ร่างนี้นะครับ
Tercer gol en el partido.
เฮ้ย
¡Extraordinario!
อย่า
Hoy está imparable.
โอเค ยิงไปไหนวะ
Un tiro inolvidable.
Van a salir despedidas.
ส่วนใครอยากได้แนวทางการอัพเมสซี่นะครับ ก็ไปดูได้ที่ TikTok ของผมได้
Y menos cuando el remate es perfecto como el que acabamos de ver.
เลยนะครับก็ ผมได้ลงไว้เรียบร้อยแล้วนะ พร้อม booster นะครับผม
Una actuación extraordinaria. Tercer gol en su cuenta personal.
เปลี่ยนตัวกันหน่อย
No les quepa la menor duda, es la figura del partido.
เอา super sub เลยเอาแล้วก็เป็นตัวคล่องๆลง มานะ
Pura eficacia frente al arco rival.
จะได้แบบมีความเร็วกันหน่อย ครึ่งหลังกองหลังแบบเขา เหนื่อยๆหน่อยทำชิ่งแบบ
Lograron marcar una diferencia de 2 goles.
หลุดง่ายๆนะครับ ใช้ตัวจี๊ดๆลงมานะ
Esto cambia
ครึ่งหลังนะ
totalmente el desarrollo y la dinámica del encuentro.
โอเคลุยกันต่อเลยครับผมไป
Imagino que ahora...
Equipos realizando modificaciones para tratar de cambiar el curso del partido.
สาเตทิ้งขึ้นหน้าเลยครับ ไป โอเว่นมงตั้ง
Nuevamente cambia de manos la pelota.
เอาอะไรไปสู้ครับ <laughs> ตัวเล็กแค่นี้
Distribuye por el costado derecho.
ฮาคิมิ
La filtra la carrera. Stoichkov. Buen envío para él.
โอเค สวย
Heung-min Son.
ได้อยู่ เอาขึ้นหน้าไปก่อน
Owen con la pelota.
ปั๊บ แทง โอ้ย
Besiktas estaba regaladísimo.
ลูกพี่ อ้าว
¿Cómo zafó de milagro?
โอเค
Importantísima la entrada de ese jugador, decisiva.
อย่าลนอย่าลน
Tenían todo en contra, estaban mal parados y en inferioridad numérica.
3-1 นี่ comeback มี ให้เห็นบ่อยนะ
Lo salvó de la catástrofe.
มาแล้วเล่นไวแล้ว เอาแล้ว โอเค สวย จะหมดเวลาครับ 85 นาทีแล้วตอนนี้ น่าจะชัยชนะน่าจะเป็นของเรา 100% แล้วนะ เกมนี้นะ ผมว่า ปาดไป
Pasa al hueco.
เรียบร้อยครับความเร็วครับ
Owen recibe con peligro.
ครึ่งหลังไม่ต้องพูดถึงโอ้แม่งเอ้ย
El gol de Owen.
กูจะ fake shot เฮีย ผมไม่ ได้จะยิงผมจะล็อก
Ese fue un muy buen disparo.
บอลเว้ย
Una maniobra fantástica por parte de los dos jugadores.
โอ้ ลั่นโชว์เอ๋อเลยช็อตนี้
Uno, por su gran visión de juego
<laughs> ไม่เท่เลยอ่ะ
para poner el Pase correcto.
โอเคหม่งนี้ไปก่อน
Y el otro por estar atento para
จะหมดเวลาแล้วครับอีก1 นาที
no caer en la posición adelantada y quedar mano a mano con el arquero.
ตบมา ไปเมสซี่กระชาก กระชากอีกทีนึง
Se entienden un poquito estos dos, ¿no?
กระชาก อีกทีนึง หัก บิด
La agarró genial, aquí está.
โอ้โหเข้ามือนิ่งเลย
El arquero, impresionante el uno.
นิ่งกิ๊บเลยตอนนี้ โอเคครับก็เอาชนะมาได้ 3-1 นะ
Se ha terminado el partido. La orden del juez final.
ครับเกมนี้นะ
Los técnicos se saludan
ก็ชัยชนะเป็นของเราไปนะครับก็
y el pitazo del árbitro marca el final del partido.
สนุกมากตึง มากเกมนี้
Se ha terminado la fiesta del fútbol.
ก็พลาดไม่ ได้เลยนะ
El resultado lo refleja una actuación brillante para la historia.
ถ้าพลาดมาก็ 3-1 4-1 นี่มี comeback ให้เห็นบ่อยครั้งนะ ใครที่ ประมาทนะครับ
Ganaron de forma contundente con fútbol y goles.
เขาก็ยิงไป 9 เรา ยิงไป 10 ใช้โอกาสพอๆกันนะแต่
Están chochos de la vida.
สกอร์ก็ไม่ได้ห่างกันมาก
Messi, el dueño del partido, el dueño del espectáculo.
ก็เขาฝั่งนั้นก็อีซักเล่นได้ดีนะครับ
Hoy otra vez la rompió.
กับกองกลางของเราก็ เป็นเมสซี่นะแล้วก็เป็นประตู
¿Cuál es tu análisis ahora con el partido terminado?
แล้วก็ลุงลุ่มนะจ๊ะ
Ese gol madrugador fue determinante.
โอเค ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่แต้มที่ 2,004 เรียบร้อยนะครับ โอเคทุกคนใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนเม้นติเตียนกันด้วยถ้อยคำสุภาพนะครับผมแล้วผมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อๆไปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผม
No nos dan tregua.
Le pega desde ahí. ¡Gol! La juega profunda. Se va con todo. Messi, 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 Messi. Pirlo. Abre muy bien. Es gol, es gol. Allí va, lo tiene Isaac. Messi, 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 Messi. Gol, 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 gol.